นะผมเอาละผมสวัสดีครับผมสวัสดีผู้ชมทุกคนนะผมก็เดี๋ยวคลิปนี้เราจะ ถอยรถครับผมถอยดำนะผมไปเท ดินถมนะผมดินถมท่อนะ นะผมนะครับไป เดี๋ยวเราลุยกันเลยผมเดี๋ยวเราลุยกันเลยนะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาผมเดี๋ยวเราล่ำกันเลยครับไปเดี๋ยวถอยไปกันเลยนะ โอ้ยคนนี่มาเดินอะไรสวนสนามหรือเปล่าเนี่ยฮะ เอ๊ะมันก็ไม่มีตลาดมันก็ไม่มีอะไรนะจะเดินไปไหนพี่ไม่มีรถกันเหรอ เออเกมนี้ไม่มีมอเตอร์ไซค์ครับผม <laughs> โอ้ยถมท่อใหญ่ๆแล้วผมนี่โอ้โหท่อโคตรใหญ่อะถมไปแล้วผมถมไปเลยนะชิวๆสบายๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันให้ไปถมฝั่งนู้น อ๋ออะไรของผมเนี่ย อืมมันให้ไปถมฝั่งนู้นนะผมโอ้โห เราต้องไปเอ่อกลับรถด้านหน้าผมเราต้องเดี๋ยวไปกลับรถก่อนนะผม เดี๋ยวกลับรถก่อนละกัน กลับรถด้านหน้าผม มันให้ไปถมฝั่งนู้นก่อนนะผม <laughs> แต่ว่าเราดันมาถมฝั่งนี้นะครับนี่โอเคเดี๋ยวกลับรถได้ผมกลับรถได้นะโอเคต้นไม้ ต้นไม้เอาไว้ครับผมต้นไม้เอาไว้นะไม่ชนนะไม่ชนนะผมสวัสดีครับพี่สวัสดีครับเย้ยสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราเอ่อเทถมปุ๊บเราก็จะไปซื้อหินมาแล้วก็มาบดอัดครับผมนะครับ อีบูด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 ู เอาดับไม่ใช่ไม่ใช่ ดับนี่ไม่ใช่รถเรารถเรามีแต่คันแรงๆครับผมนะไม่มีการถอยดับแน่นอนเอ้า อะไรเนี่ย โอเคไปถอยใหม่ครับผมรุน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  รุนโอเคผมอีกรุนรุนโอเคดำครับผมดำ โอเคผมโอเค มาโอเค นะครับผมดำไปผมดำไปเรื่อยๆผมดำไปเรื่อยๆผมเราไม่เหนื่อยเราไม่เมื่อยนะครับผม นะครับเอ้ยทำไมมันไม่เต็มสักทีอ่ะ เอ้ยเออนั่นแหละเออไปเลยหนึ่งรถเออแถมให้นะผมหนึ่งรถนะ ไม่อ๋อแล้วก็ไปดัมฝั่งนู้นนะก็เดี๋ยวมันจะถอดพ่วงไว้แถวๆนี้แล้วกันเนาะแล้วก็เดี๋ยวไปเอาดัมรถดัมกันเลย นะครับเดี๋ยวจะถอดพ่วงไว้แถวๆนี้แล้วกันนะครับผม โอเคนะครับผม โอเคไปถอดเรียบร้อยผมไปเดี๋ยวเราเอาไปกันเลย แม่บุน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 โอเคยี่บุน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 นะครับ โอเคพอเอ่อเสร็จแล้วเราก็จะไปเอาหินแล้วผมบุนโอนโอนโอนสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่แคทครับผมสวัสดีครับโอเคผมเบอีกโอเคถอยมา แมดแมดแมดโอเคถอยแมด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 โอ้ยไม่ตรงอีกอะไรวะเนี่ยโอ้ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ <laughs> ไม่ตรงไม่เซียนเลยผมไม่เซียนเลยอะไรวะ ถอยใหม่อีวุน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 โอเคผมอีโอเคทีนี้เราก็จะถอยยาวๆผม ถอยยาวๆนะปุ๊บนะผมไปถอยยาวๆผม ว้าโอเค โอ้ยจะถอยได้ไหมเนี่ยจะถอยได้ไหมไอหางนี่มันยิ่งถอยยากอีกแล้วมาบวกกับหัวนี่ด้วย มันบวกกับหัวนี่ถอยยิ่งยิ่งถอยยากไปกันใหญ่นะเนี่ยทุกคน นุ่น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 นะครับผม แม่บืนโอเคถอยไปแม่บึนบึนบึน ต้องต้องค่อยๆถอยครับผมต้องค่อยๆถอยนะครับต้องค่อยๆถอย แม่ โอเคดำไปผมดำไปแม่โอเคนะผมแล้วก็รอมันนะผม อ่ารอมันนะผม โอเครอมันเต็มเต็มดิพี่เต็มดิลูกพี่โอ้โหเร็ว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  เวลาเป็นเงินเป็นทองนั่นเนี่ยเฮ้ยนี่ผมดำนะแล้วก็ไปดำตรงกลางด้วยผมไปดำตรงกลางเลยผมก็จะถอยลงไปเลยนี่แหละ <laughs> ปกติเราจะเอ่อแทรกใช่ไหมอ๋อไม่เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ดำตรงกลางนี่หว่าอ๋อ สุดยอดไปเลยครับโอ้โหดูนี่ครับแล้วก็ไปเอาหินมาดำมาไปเอาหินมาผมไปเดี๋ยวเราไปเอาหินกันเลยผม ครับขายไปเลยดินที่เหลือนะ ไปเดี๋ยวไปหินที่ร้านเอ่อเหมืองอะไรผมไปครับผมจวดกันเลยโอ้อ่าถนนเส้นนี้ออกถนนใหญ่ได้ผมออกออกเมืองได้ผมถนนเส้นนี้นะ ไม่บื้อบูนะไปเลยไปเลยจวดจวดผมซิ่งซิ่งจวดผมจวดจวดซิ่งซิ่งนะผมไปกันเลย เดี๋ยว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  เออนั่นแหละมือเหนียว แม่บื้อบูโอ้ไปผมบื้อโอ้ โอ้โห สวัสดีครับ แรงมันแรงผมว่ามันแรงกว่ารถคันนั้นอีกรถไอ้เพลาเดียวคันเนี้ยนะครับผม แรงกว่าได้ไงวะ เย้ยถอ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 ยยอยอยอยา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  อีอย่านะอย่านะไม่เอานะอย่านะอย่านะไม่เอาไม่เอาไม่มันไม่น่ารักมันไม่น่ารัก โอเคผมเลี้ยวเข้าไปเอ้ยเกือบชน โอเคผมแล้วก็ถอยผมบุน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 ถอยไป แม่บุนบุนบุนโอ้ยมันถอยมันแบบว่าคันนี้มันถอยนิดเดียวมันไปเลยครับผม คือแบบหักนิดเดียวเออมันไปเลยนะหางมันอ่ะพอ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  โอเค หักนิดเดียวนี่มันไปเลยนะหางมันนะโอเคแล้วก็รอมันเต็มครับผมนะรอมันเต็มยาวไปผม รอมันเต็มยาวไป ดืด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  อะไรของผมเนี่ยเร็ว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 ดิลูกพี่โอ้โห ระหว่างนี้ก็เออเลื่อนเฟซรออะไร เลื่อนเฟซรอก็ได้ผมนะไปเต็มเรียบร้อยผมไปเดี๋ยวเราไปหน้างานเลยผมหน้างานเราก็อยู่ไม่ไกลจากเหมืองสักเท่าไหร่เนาะ เอาชนบ้าบออะไรเนี่ยไป โอ้ ไปผมซิ่งซิ่งจวดจวดผมจวดจวดซิ่งซิ่งนะครับผมไป แม่บืออ๋อมันเผาเดียวผมเผาเดียวมันก็เลยวิ่งช้านิดนึงนะครับ บืดไปไปถ้าเผาเดียววิ่งช้านี่ผมจะไม่แปลกใจเลยนะอันนั้นสองเผาครับผม แม่งวิ่งช้าได้ไงวะ มันงงอยู่ เออไปผมก็วานไปนะแม่บืดโอเคมันตรงไปเลยตรงไปเลยนะครับ แมวตรงไปเลยตรงไปเลยตรงไปเลยไปเลย โอเคถึงเรียบร้อยผมถึงเรียบร้อยนะครับผมเบรก แสดงว่าตัวกระจกอยู่ตรงนั้นแน่นอนเลยนะครับเราไม่ได้ไปเก็บนะ โอเคผมเบรกโอ้โหวิ่งวิ่งมาจากเมืองปุ๊บมาถึงปั๊บเทปั๊บก็ผมไม่ต้องรีรอไม่ต้องลีลาอะไรทั้งสิ้นนะครับ มาถึงปั๊บเทปั๊บนะครับโอ้โหไป อู้นอู้นขยับมาขยับมาขยับมาผมขยับมา อู้นขยับมาขยับมามือปึ้งขยับมาโอเคเด้งขึ้นแบบ ง่ายๆผมวื้นขยับมาโอ้โหมันเทหนาอยู่เหมือนกันนะ เทหนาอยู่เหมือนกันนะผมเออเฮ้ยเฮ้ยอย่าบอกนะว่าไม่พอนะ มันจะพอหรือเปล่าเนี่ยไหนไหนไหนเดี๋ยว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 มันจะพอหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหจะพอหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อย่าบอกนะว่าไม่พอเนี่ยเดี๋ยวเอาแมคโครมาเกี่ยวก็ได้ผมแมคโครมาเกี่ยวก็ได้นะครับ นี่บือปืบน่าจะพออยู่นะน่าจะพออยู่นะ พออยู่น่าจะพอนะน่าจะพอนะ เฮ้ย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 อย่านะอย่านะ อย่านะพี่อย่านะอย่านะพอพอครับผมพอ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 โอ้โหอะไรวะ ต้องได้เอาแมคโครมาเกี่ยครับผม อะไรของพี่เกี่ยครับนี่โอเคเดี๋ยวเอาแมคโครมาเกี่ยวก็ได้ครับผมไป แมคโครออกงานผมไป โอเคเดินหน้าไป นะแมคโครออกงานครับผม <laughs> โอ้โหเออจริงๆงานแมคโครหมดแล้วผมงานแมคโครหมดแล้วนะจะมีแค่ลาดยางครับผมทีนี้นะ ถมแล้วก็ลาดยางครับผมนะครับปื้อโอเคระหว่างนี้เขาก็ไปย้ายรถบดมาแล้วครับผม ป๊าบโอเคแล้วก็เกี่ยไปผมปื้อโอเคนะครับเทไปจึ๊บเสร็จเถอะพี่โอ้โหไม่เสร็จอีกอะไรวะเนี่ย นี่เดินไปเดินไปเออเดี๋ยวเราเหยียบเหยียบกองเหยียบกองไอ้หินไปเลยแล้วกันเนาะ นะครับนี่เหยียบกองหินไปเลย ว่าไอ้ตรงไหนเป็นเนินอ่ะขุดออกเลยผมตรงไหนเป็นเอ่อนี้ก็เอ่อไม่ต้องขุดนะปื้อปื้อโอเค เสร็จพี่เออนั่นแหละโอ้โห ที่สังคมต้องการ <laughs> โอ้โหพอแล้วพอแล้ว พอแล้วเออขอบคุณที่ใช้บริการครับอืม เออเราเขาต้องขอบคุณเรานี่หว่า ว่าไปเดิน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 ไปครับผม แล้วก็เดินออกจากบริเวณนี้ครับผมนะผมก็สำหรับคลิปนี้นะผมเราเอ่อ แปดนาทีเองเออว่ะทำไมมันไวจังวะ นะผมก็เดี๋ยว อืมมันมันจะให้บทครับผมมันจะให้บทนะต่อไปนะงานต่อไปมันก็จะให้บทนะครับก็ปกติของเขานะผมไป ก็เดี๋ยวไปเอารถบดมาบดเลยแล้วกันเนาะเดี๋ยวไปเอารถบดมาบดเลยแล้วกันนะผมก็จะได้ไม่ต้องเสียเวลาหรือนาฬิกาอะไรทั้งสิ้นนะผมเดี๋ยวเอารถบดมาบดเลยแล้วกันนะครับเอารถบดคันนี้มา โอ้โหเต็มสิบคันอีกโอ้โหอะไรวะนี่เอาคันไหนเข้าดี โอ้โหเอาเอาเอาคันเอาคันนี้เข้าเลยแล้วกันเนาะ เต็มสิบคันได้ไงวะเอาคันนี้บอกมาเออนั่นแหละ ปั๊บอ่าแล้วก็ไปคันนู้นโอเค นะผมโอเคมาเดี๋ยวผมจะ warp ไปเลยแล้วกันนะผม จะ warp ไปเลยแล้วกันนะปึ๊บทัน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  ไปเดี๋ยวเราจะบดครับผม ว้าว เปิดสั่นสะเทือนไปเลย เปิดสั่นสะเทือนไปเลยโอ้โหคลิปนี้คลิปเดียวจบแล้วผม ทุกอย่างจบแล้วผมคลิปหน้าไปย้ายรถเอ่อรถลาดยางมาลาดได้เลยครับผมโอ้โห สุดยอดมากเลยครับอือหือเนี่ยเอ้าอุตส่าห์เปิดสั่นสะเทือน โอ้โหอะไรวะอะไรของพี่แกเนี้ยมันไม่เปิดให้ครับผม โอ้โหผมก็นึกว่ามันเปิดมันก็วิ่งใส่อย่างดีนะครับ แม่บูนบนบนบนก็วิ่งใส่อย่างโก้ครับผมไม่เปิดให้นะครับ โอเคโอเคเรียบร้อยผมเรียบร้อยนะผม ก็ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์นะครับผมกด subscribe นะครับเยอะๆครับผมนะครับก็ สำหรับคลิปนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนแล้วกันนะผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปแล้วกันนะผม ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะผมสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายทุกคนครับผมสวัสดีครับผมเสร็จเรียบร้อยนะครับ สวัสดีครับ